สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่งงานนะครับ วีโก้ วีโก้ตัวเก่านะครับ นี่ทำอะไรไปบ้าง ตอนนี้มาทำสีนะครับ ทำสี เป็นสีเขียวมุกทองนะครับ แล้วก็ หุ้มประตู ประตูหุ้มนะครับสี่บานนะครับ แก้มลูกค้าแก้มกับฝากระโปรงอันนี้ลูกค้าใส่มาแล้ว มาดูสีกับเราหน่อย ฝาท้ายนี้ลูกค้าก็หุ้มมาแล้วนะครับ ก็มีเก็บสายไฟย้ายแบตนะครับ ย้ายแบตลูกค้าต้องการแบบ safety หน่อย ล็อกได้นะครับ มีประตูมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เก็บสายไฟ ก็มีเก็บสายไฟนะครับทำสีฝาครอบวาล์ว แล้วก็เก็บชุดแป๊บเบรก fitting ชุดอินเตอร์นี้ลูกค้ามีมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ห้องเครื่อง สนใจทำรถนะครับทำสี หุ้มคาร์บอนนะครับเก็บสายไฟ หรือว่า อะไรแต่งอื่นๆก็ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ ทางเพจ Facebook รอนานการช่างนะครับ มีถ่ายคร่าวๆให้ดู ขอบคุณครับ